สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวน้ำตกตาดฮ้องอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับ วันนี้สภาพถนนหนทางที่เรามานั้นก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับ ค่อนข้างจะ adventure นะกว่าจะมาถึง การที่จะเดินลงไปน้ำตกตาดฮ้องเนี่ยก็อย่าเอาสัมภาระไปเยอะนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอาสัมภาระไปเยอะเนี่ยก็จะกลายเป็นภาระนะ สัมภาระก็จะกลายเป็นภาระอย่างแท้จริงนะครับ น้ำตกตาดฮ้องเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูกระดึง เรามาคนเดียวจริงๆด้วย นอกนั้นเขาอยู่ข้างบนกันหมด จุดตรงนี้นะฮะก็เป็นจุดชมน้ำตกที่สวยมากเลยนะครับ แต่เราคงจะมองเห็นได้แค่ไกลๆ เพราะว่ากล้องเราซูมไม่ได้นะ นู่นนะครับ น้ำตกตาดฮ้อง ถ้าช่วงที่ น้ำใสๆเนี่ยเขาจะสวยมากเลยนะครับ ดูสิ ดูเห็นชั้นหินนะครับ ไหนๆก็มาแล้วก็ต้องเดินลงไปใช่ไหมครับ ไปดูน้ำตกใกล้ๆกันนะครับ ไปกันเลย เราไปได้ แค่มุดไปแค่นั้นแหละครับ เขาทำขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะ นี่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  นี่เห็นไหม เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย ตั้งนานแล้วนะเป็นแบบเนี้ยเนี่ย เป็นสะพานไม้ สะพานไม้แบบนี้ตัวเนี้ยตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่กล้าใช้กลัวจะกลิ้งลงไป ตอนนี้ได้บันไดดีแล้ว นะครับ จำฉายาท่านไม่ได้อีกแล้ว เป็นจุดลอดทางลอดลงไป นะครับ ทางลอดลงไป สู่น้ำตกนะครับ จะเป็นก้อนหิน ก้อนเบ้อเริ่ม นะ หินค้ำหินนะครับ หินค้ำหินไว้เนี่ยเห็นไหม หนักพอสมควรนะเนี่ย ยกไม่ขึ้นเลยอ่ะคนเดียวยกไม่ขึ้น ดูสิก้อนหิน ก้อนเบ้อเริ่มเลยนะอยู่ข้างผมเนี่ย ว้าวนะอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับ น้ำตกตาดฮ้อง นี่ ถ้ามาช่วงที่น้ำใสๆเนี่ยจะสวยมาก สวยมวกมวกใครเคยมาบ้างแล้วครับ น้ำตกตาดฮ้อง ใครเคยมาเที่ยวตรงนี้แล้วบ้าง ยกมือหน่อย นะครับ ตรงนี้ผมก็มาหลายครั้งแล้วนะ มาหลายรอบแล้ว ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวภูกระดึง มาที่อำเภอภูกระดึงไม่ว่าจะมาเที่ยวหรือมาธุระหรือว่ามางานอะไรต่างๆเนี่ยก็ จะพยายามมาตรงนี้นะครับ นี่สวยมากนะครับ โอ้โห นี่คือบันไดที่เราจะลงไปข้างล่างนะครับ เป็นบันไดไม้ ก็ต้องใช้ความ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ต้องเบาๆลงเบาๆนะครับ ใครที่น้ำหนักเยอะๆเนี่ยก็ ไม่น่าจะเหมาะ โอเค ตอนนี้เรามาถึงข้างล่างแล้วนะครับ นี่ ว้าว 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 นี่ครับน้ำตกตาดฮ้อง อุทยานแห่งชาติภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยครับ ถึงแม้ว่าสีของน้ำ อาจจะเหมือนสีกาแฟก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังคงความสวยงามไว้เสมอ และแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่น้ำตกตาดฮ้องอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำตกที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยโหมีความสูงนะฮะ มีความสูงเนี่ยประมาณ 20 เมตรนะครับ 20 เมตรนะไม่ใช่ 2 เมตรนะฮะ ด้านหลังเนี่ยอาจจะในกล้องเนี่ยอาจจะดูไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามาดูด้วยสายตา ถ้าจะมาดูด้วยสายตาเนี่ยจะเห็นได้ว่าโห มันสูงมากนะครับ สูงมากจริงๆทำไมเขาถึงชื่อว่าตาดฮ้องนะครับตอนที่มีน้ำตกแรงๆเยอะๆเนี่ยเสียงเขาจะดังไปไกลมากนะครับได้ยินไกลจนกระทั่งเขา ขนานนามนะฮะจนชาวบ้านเขาขนานนามเรียกชื่อว่าตาดฮ้องนะเพราะมันฮ้องเสียงดังฮ้องก็คือร้องนะฮะเสียงน้ำตกนี่ร้องดังมากก็เลยเขาชื่อว่าตาดฮ้องนั่นเองนะครับ สูงมากนะครับแล้วก็ก้อนหินก้อนใหญ่มาก โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง เดินทางกลับแล้วนะครับ หลังจากที่เรามา เสพ น้ำตก กันซะเต็มอิ่มเลยนะครับวันนี้ ที่น้ำตกตาดฮ้องนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะถึงเวลากลับแล้วแหละ แต่ก็ต้องกลับทางเดิมนะครับ กลับทางอื่นไม่ได้ สะพานไม้แล้วบันไดไม้ ที่เราจะต้องขึ้นนะครับ ค่อนข้างจะ ใกล้จะผุแล้ว นี่ background ข้างหลังผมเป็นไงบ้าง ว่า น้ำตกตาดฮ้องครับ ต้องใช้ความพยายามนิดนึงในการมานะครับ เพราะว่า มันอยู่กลางป่าลึกนะครับ แค่ได้ยินเสียงน้ำตก ก็มีแฮงแล้วนะครับ